สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีวันนี้อยู่กับอิ๋วนะคะ ที่ช่องอิ๋วสายหมอ channel นะคะ มื้อนี้นะคะอิ๋วอยู่บ้านที่อำนาจเจริญนะคะอิ๋วสิพาออกไปทุ่งนาค่ะ เบิ่งแสงตะเว็นยามมื้อเช้าค่ะ อาจจะสั่นแหน่นะคะขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่นะคะ นี่ค่ะ แสง ยามมื้อเช้านะคะ อยู่ที่ต่างจังหวัดบรรยากาศก็ดีจั่งซี้ล่ะค่ะ อิ๋วสิพาออกไปนานะคะ พี่น้องเคยเห็นข้างบั้งไฟบ่คะ อันนี้ข้างบั้งไฟที่บ้านอิ๋วเองนะคะ อยู่ที่นาหมอม้า อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ อันนี้ข้างบุญบั้งไฟยามเดือนหกนะคะ อ่ะหันมาเบิ่งตะเว็นก่อนนะคะ อันนี้ตะเว็นนาพี่แดนนะคะ ตะเว็นขึ้นอยู่แถวเนี้ย ตรงเนี้ย นาพี่แดนวรเวทนะคะ ที่พี่แดนกับน้องแพตตี้มาถ่ายรายการ YouTube นะคะ ถ้าผู้ใดจำได้ก็คือพี่แดนกับน้องแพตตี้พากันเฮ็ดไก่ไก่อบเฟืองไก่อบเฟืองอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้สองต้นนี้ไปนำเบิ่งอยู่ใน YouTube ของพี่แดนก็จะเห็นนะคะ พี่แดนมาเฮ็ดไก่อบฟางอยู่นี่นะคะ เห็นหมอกบ่คะ แต่ว่ามันแค่จางๆเนาะ นี่ฝั่งทางนี้นะคะ มีมีมีอ่า อะไรวะ เฮ็ดกะปูขาย ฮวกขาย กบขายนำ ที่บ้านอิ๋วจะเป็นหมู่บ้านเกษตรวิถีนะคะ อันนี้ทางไปวัดปู่นะคะ วัดภูดินวนารามค่ะ นี่หม้องนี้เพิ่นขาย เพิ่นเป็นลุงชาลีฟาร์มนะคะ เพิ่นเฮ็ดกะปู เฮ็ดแมงดาขายนะคะ อันนี้ก็มีเพิ่นจะขายฮวกกบหรือว่าขายกบเห็นบ่คะหม้อง อ่า มีแบบนี้นะคะ อันนี้ทางไปวัดปู่อิ๋วนะคะ วัดภูดินวนารามนะคะ อาจจะสั่นแหน่เด้อค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ มีรถอะไรอยู่กลางถนน เดี๋ยวสายๆจะขึ้นไปถ่ายวัดปู่ ปู่เฮ็ดศาลาใหม่ นี่นะคะ วิถีธรรมชาติอยู่บ้านเราค่ะ ตอนนี้ก็เขียวไปทั่ว ดูดูพี่น้องมาดูแสงเริ่มสวยแล้ว ว้าว ว่าสิไลฟ์สดย้านบ่มีผู้เบิ่ง เอาวิดีโอนี่แหละ บรรยากาศสวยบ่คะพี่น้อง โอ้ ตกหลุมนะคะ อันนี้ข้างหน้า ข้าง ข้างถนนข้างทางนะคะ ยามมื้อเช้าเบิ่งนะคะ นกเต็มเลยค่ะ มีฝุ่นเพิ่มนะ เออ เจ้าอย่าสวนข้อยเด้อ บรรยากาศบ้านนอกบ้านเราค่ะ เอาให้หลายหลายคนคิดฮอดบ้าน อันนี้นาลุงทุยนะคะ นา นาพี่น้องค่ะ นาพี่น้อง รวมเอาไว้ สวยไวไวเนาะ อันนี้ใกล้ฮอดนาอิ๋วแล้วนะคะ ไปทางนี้เอาเด้อ มันจั่งบ่เละเพิ่นว่า เนี่ยมันมีทางเข้าอ้อมตาม บ่รู้จัก เดี๋ยวเราจะเข้าไปนานะคะ อันนี้เขาเอิ้นว่าห้วยหินคันนะคะ อยู่นาโมมา ทางเข้านาอิ๋ว ก็จะแบบว่า ตะลุมปุบปับนะคะ แบบนี้นะคะ ไก่ป่าไก่ป่า ไก่ป่าไก่ป่า ไก่เขาเจ้านะคะ อืม สวยมากเลยฝั่งเนี้ย ยามมื้อเช้านะคะ ตอนนี้ประมาณหกโมงนี่แหละ โอ้ ประมาณหกโมงกว่าๆนะคะ อันนี้ห้วยหินคันค่ะ น้ำบ่มี นี่ทางเข้านาแล้วนะคะ หม้องนี้แหละเขาปาดหมู่บ้าน <laughs> เนี่ยค่ะ ทางเข้านาอิ๋วนะคะ นี่เขาเขาเจ้า ฮอดนาเราแล้วนะคะ อืม นี่ถึงนาเราแล้วนะคะ เพิ่นเอาควายบักน้อยออกมาไว้ข้างนอก น้อย อืม เดี๋ยวอิพาย่างเบิ่งดอกบักอึข้างนานะคะ เสียงนกเขา บักอึแม่นบ่ค่ะ แม่เลาเอาปลูกไว้ บ้านบ่แล้วจักเทื่อค่ะ เฮ็ดไว้เรื่อยเรื่อย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องนี้ คอกควายนะคะ วิถีบ้านเราที่บ้านอิ๋วยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะคะ นี่ค่ะหนองน้ำข้างนาอิ๋ว แต่กี้มันก็แห้งบ่มีน้ำแรง เบิ่งเดือนที่แล้วยังบ่มีเลย ฝนเพิ่งมาแต่กี้ค่ะ นี่นะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปที่พามาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาอิ๋วก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะเจอคลิปหน้ากับอิ๋วหลายคลิปอยู่นะคะ ขอขอให้มาเบิ่งกันบ้าง เพราะว่าอิ๋วอยู่พู้นอิ๋วก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะคะ เฮ็ดแต่งานกลับมาก็ยาก ก็อยากลงคลิปอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ย้านพี่น้องเบื่อเบื่อนะคะ เดี๋ยวเอาไว้อิ๋วจะถ่ายให้เบิ่งอีกนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปดูทุ่งไร่ทุ่งนา พาออกมาทุ่งมานาก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ